สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมกาวินห้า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 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับมันเกมมาไมครับเหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปก่อนผมทำเกี่ยวกับว่าถ้าผมโดน damage ใน Minecraft ผมวิดีโอจะจบทันที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่คาดฝันมาก ใต้ฐานแค่ก้อนเดียว อยู่ดีๆน้องเขียวก็มาเลย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันสั้นเกิน ผมก็เลยมาทำคลิปสอง เราจะมาดูกันว่ามันจะยาวขึ้น หรือมันจะสั้นขึ้น
รอดูคลิป King Peach ผม อี พี สองนะครับ จากที่ด่าบอทไปเยอะแล้วก็โดน damage
มา เรามาเริ่มกันเลย สรุปเกิดใต้น้ำขึ้นไม่ทัน แตก
เกิดใต้น้ำก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าขึ้นไม่ทัน
แบบ
คนที่ไม่เกิดใต้น้ำ
มันแบบ ครั้งก่อนคือแบบผมคิดว่าผมจะตายตอนกลางคืน แต่คือแบบ คือแบบมันเป็นอะไรที่ไม่คาดฝันมากแบบตอนแรกผมก็เช็คแล้วนะ แบบไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหมอยู่ดีๆน้องเขียวมาข้างหลังเฉย
อย่าลืมไปดูคลิปหลุดผมด้วยนะครับ
<laughs> โคตรผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะยาวขึ้นหรือมันจะสั้นขึ้นกันแน่ ก่อนวิดีโอจะจบนะครับ ผมก็อยากบอกว่าใครสนใจคลิปผมเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมก็น่าจะออกคลิปที่โรงเรียนนะครับ กับเพื่อนเพื่อนเมฆตัวชี้กับเวนัทวัฒน์นะครับ
ฝากช่อง Epic Slash เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่องของ ที เอ็น ที ที่สูญหายไปครับ
ก็นะ ก็เราเริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัดไม้นะครับ ก็ผมน่าจะไปหาแกะ
ตูม
<laughs> มันน่าน่ามาตุ้มตั้งแต่เช้า โอ้
<laughs> แบตหมดจบเกม
<laughs> เออ ไม่ถึง งั้นโอเค ได้สักห้าก็ดีแล้ว โอเค ก็
คุณต้องสร้างบ้านดิน
<laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องทางบ้าน ถ้าเกิดว่าแบบผมอัดจนจบเกมเลย
เออแบบอัดจนแบบอัดวิดีโอสักห้าชั่วโมงจบเกม อาจจะจบเกมภายในสามสิบวินาทีก็ได้นะ
<laughs> มา กลับมาที่เดิมจุดเดิมในถ้ำ
อย่าลืมดูน้องเขียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
เฮ้ย แกะขอฆ่าแกะก่อน
น้ำแฟนต้ามันพุ่งนะครับ
<laughs> โอเค เฮ้ย ถ้ำเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเลย เฮ้ย เห็นนะ ผมลืมง่ายยัง อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมหลงละ หลงป่า
ลงน้ำไหม
ทำไมจะ ทำไมมีเห็ดอยู่แถวนี้เนี่ย นี่ไง
ทำน้องแดงน้องน้องฟ้าน้องส้มน้องเขียว
โอเคไม่น่ามี
ไม่มีตัวอะไรแล้วเชื่อผม
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงสเกล เสียง skeleton เมื่อกี้ได้ยิน
ผมเห็นแล้วใช่ปะข้างหน้าน่ะ
ขอไปเก็บหินก่อน
ขาวๆมันหินนี่หว่า
ไม่ เออ โอเค ผมได้ยินเสียงอะเมื่อกี้ ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ยินแหละ
ได้ยิน
เฮ้ยแกะเย่
แกะแกะเยอะมาก
ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องตอนกลางคืนละ นอนได้ ผมต้องเอา
แรงแกะ
ผมต้องเอาหินเพิ่มอ่ะ จะได้ทำ อุปกรณ์หินสักทีแล้วก็ furnace ด้วย ถามว่าผมเทพ Minecraft ไหมแน่นอน แน่นอนเทพ
ว่าไก่
<laughs> ผมเล่นตั้งแต่สามขวบอะครับ
ผมก็เล่นตั้งแต่หนึ่งขวบอะครับ
ก็
มีหรือยังไม่รู้เกมอะ
พ่อคุณผมเล่นอะ <laughs> เล่นในท้อง เอ้ย เดี๋ยวนะ
นี่ลงอู้
อู้ อู้เดี๋ยวผมจะรอดไหมเนี่ย นี่นี่นี่ มีจุดให้พักหายใจ ผมว่าผม ชาติหนึ่งผมได้ก้อนหนึ่ง
ก็โดน damage ก่อนละ
โอ้ เดี๋ยวนะเออผมรู้แล้วผมรู้แล้วคนฉลาดสองศูนย์สองศูนย์ ไปทำประตูสิครับรออะไรอะ ใครที่ไม่รู้นะครับประตูสามารถเอาไปใต้น้ำแล้วก็สามารถ ทำให้แบบหายใจได้ นะ เราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนกลางคืนเราอยู่ได้อยู่แล้วสบายๆนะ <laughs> เรานอน เนี่ยทำประตูก่อน
นอนแล้วก็เจอซอมบี้ติดไฟ
นะ นอนตรงนี้กัน เออ เออเดี๋ยวทำไมมา ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ชิบ ชิบไก่
โอ้
โอ้ย
<laughs>